สวัสดีครับ การเดินกับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคน ที่คอย ติดตาม ช่องปอปลาเลขนำโชคนะครับ เมื่อนี้ก็มาพ้อกันใน วันที่สี่นะครับผมที่สี่เดือนแปด ปีหกหก นะครับ พอกันในวันที่สี่วันศุกร์สุดสัปดาห์เนาะ ก็ไปสรุปผลของงวดวัน พุธจักหน่อยนะครับผม งวดวันพุธ งวดวันพุธก็ ลาวพัฒนางวดวันพุธก็ออกสามตัวบนนะครับผมแปด ศูนย์เก้านะครับผม แล้วก็สองตัวหลังออกเจ็ดแปด ก็เลขนำโชคที่วางไว้เลขเด่นเนาะก็หลุดไปนะครับ แต่ก็มาเข้าตัวเจาะ เข้าตัวเจาะเจ็ดแปดนะครับตรงๆ ของวัดวันอ่าวันพุธ อันนี้ก็ตามกันต่อนะครับของวัดวัน วันศุกร์เนาะ มาเบิ่งเลขเด่นเลข นำโชค กันเนาะครับผม ก่อนเดินเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดติดตาม กด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจของช่องปอปลาเลขนำโชคนะครับผม เบาแล้วก็ไปนะครับผมวาง ตัวเลขกัน เลขนำโชค นะครับผมเด่น ของงวดวันที่สี่นะครับ เด่นหกด้วยครับ สิขัดใจบ่ครับเนี่ย ขัดใจกับพานเนาะครับ เด่นหกวิ่งหกลูดหกด้วยครับ เด่นหกวิ่งหกลูดหก สำหรับลาวพัฒนา หรือท่านอาจจะ ท่านผู้ชมอาจจะเอาไป ทางอื่นก่อนก็ได้เนาะครับเพราะว่า รู้สึกว่าลาวมันก็สิหลายโพดเนาะ ผมไปเห็นว่าลาวเอ็กตาลาวอย่างอู้คือหลายแท้ ลาวสตาร์ก็มีเนาะ แต่อันนี้ก็เน้นลาวพัฒนานะครับ เน้นลาวพัฒนาเล่น เล่น ลาวหลักเลยนะครับผม ไปเบิ่งชุดเจาะกันนะครับผม ชุดเจาะ เมื่อนี้ก็เลขก็ที่ หน่อยลงกว่าเก่านะครับผมหน่อยลอยหน่อยลงเนาะ เมื่อวานนี้โลกเลขหกชุดนะครับมื่อนี้เลขลดลงครับผม ไปเบิ่งชุดแรกกันนะครับ ชุดแรกด้วยครับนี่ชุดแรก ชุดแรกหกเจ็ดเจ็ดหก และชุดที่สองนะครับชุดที่สอง ชุดที่สองหกหก ชุดที่สาม เจ็ดห้าห้าเจ็ด มันนี่เลขที่น้อยลงนะครับเลขลดลง ชุดที่สี่ มันนี่มีเลขสำนีนะครับ มีเลขสี่ชุด ของมันนี่ มีสี่ชุดนะครับมีสี่ชุดของลาวพัฒนางวดวันที่สี่นี่วันศุกร์สุดสัปดาห์ เด็กเด่นกันได้หก เลข ตัวเจาะนะครับตัวเจาะก็มีสี่ชุดมีหกเจ็ดเจ็ดหก หกหก เจ็ดห้าห้าเจ็ด ห้าหกหกห้า นะครับ ห้าหกหกห้า สำหรับตัวเน้นนะครับผมตัวเน้น ตัวเน้น ตัวเน้นนะครับตัวเน้น สำหรับตัวเน้น ตัวเน้นคือหาหกหกหานะครับ ก็สิว่างไว้ พิจารณากันนะครับผม ก็ขอย้ำก่อนนะครับผมว่าเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับเป็นแค่เพียงแนวทาง ก็โปรดใส่ดุลพินิจพิจารณากันนะครับผม ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับผม ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจของ ช่องปอปลาเลขนำโชคนะครับผม ช่องแนวทางหวยลาวนะครับผมหวยลาวหวย รัฐบาลไทยลงไห้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แนวทางก็สิ ลงให้รับให้รับชมฟรีเนาะ ก็บ่มีการ เก็บกาอหย่างเนาะให้ลงเป็นแนวทางกัน ให้ผู้ท่านผู้ชมรับชมกันเนาะครับเบิ่งไว้พิจารณากัน สำหรับชุดสี่โตเนาะครับผม ชุดสี่โตตัด ชุดสี่โตตัดเล่น ผมวางไว้ชุดเดียว แล้วก็ท่านผู้ชมก็สามารถเอาไปตัด แต่งเล่นเองได้นะครับผมสำหรับชุดสี่ตัวชุดสี่ตัวนะครับ ชุดสี่ตัว หกเจ็ดห้าหกนะครับผมหกเจ็ดห้าหก สำหรับชุดสี่ตัวนะครับ ครับ ท่านผู้ชมก็ ใส่กันใส่ดุลพินิจเอานะครับผมจับตัดเล่นจับตัดเล่นนะครับผม ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็ฝาก ให้รับชมก็อยากฝากให้รับชมพอจบคลิปนะครับผม ขอ ให้รับชมจนจบคลิป ถ้าบ่จบคลิปเพื่อท่านผู้ชมอาจสิพลาดบางเทียนะครับครับผม บางทีเบิ่งบ่จบก็ ก็พลาด ที่เด็ดไปเลยนะครับผม จับตัดเล่นสำหรับชุดสี่ตัว ก็วางให้เป็นแนวทางเนาะครับผมสำหรับ ลาวพัฒนางวดนี้ ก็ใส่ดุลพินิจพิจารณากันเนาะครับ เลขชุดนี้ก็สี น้อยลงเนาะครับผมเพราะน้อยลงเพราะว่า ขาดการนะครับเป็นแค่ขาดการ ว่าเลขสีมาเบิ่นนะครับผมเลขสีมา เอ่อสองตัวแล้วเลขตัวเดียวมาสองสองตัวนะครับผม หกหกคือหกหกนี่อย่างสี่นะครับ เลขตัวเดียวจะมาคู่นะครับมาตัวมาสองตัว เขามีหกเจ็ดหกหกเจ็ดห้าห้าหกนะครับ แล้วก็ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดหก เลขพี่เลขน้องเลยนะครับผมจัด จัด ให้เป็นเลขพี่เลขน้องนะครับอันนี้ตัวนี้คือเขาเอิ้น เลขพี่กับเลขน้องนะครับเป็นน้องพี่นี่ หาหกหกห้านะครับเลขเลี้ยงนะก็เอิ้นเลขพี่เลขน้องนะครับ แนวทาง มือนี้นะครับ แนวทางปอปลาเลขนำโชค ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยติดตามรับชมนะครับผม ก็หวังว่าแนวทางมือนี้ก็จะได้ โชคดีปังๆกันนะครับผม ปอปลาเลขนำโชคก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ